ลงมาเลย ลงมาเลย ลงมา สิลงหรือบ่ลง ห้ามเถียง ลงไหนลงมาเลย ลงมา ลงเอง ลงเอง
เสียงดังหลาย
มา
ลงมานี่
ลงเอง
ลงไปบนก่อน ลงไปบนก่อน บน บนไปบนก่อน
ห้ามเถียง
บนก่อน
ห้ามเถียง
ไปบน
ห้ามเถียง ลงเอง ขี้ใส่บ่มาแล้ว โอ้ย ซอยกูแน่ กูบ่กล้าลง บังหมาเบิด มา ลงมาโลด ขี้ใส่บ่อแล้ว ลงมา ลงมา ห้ามเถียง <laughs> มาเถียงอีหลี เอากูลงแน่ เอากูลงแน่ เอาลงแน่ เอาข่อยลงแน่ แล้วซะนั่น มาเร็ว เหนียว สิเข้าเฮือนบ่นี่ เข้าเฮือนเร็ว มาเข้าเฮือน โดดมา เข้าเฮือน เข้าเฮือนเร็ว เข้าเฮือนก่อน เอา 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 เนี่ย สิอุ้ม
มา
อ่ะ แม่งอุ้มบ่ เอา
ลงบน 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 มาอุ้ม อุ้ม มาอุ้ม
อุ้ม อุ้ม โอ้ย โอ้ย งอน โอ้ย อยากให้อุ้ม อยากให้อุ้มครับ โอ้โห ดูไซบีเรียครับ อ้อนครับ อยากให้อุ้ม โอ้โห
อุ้ม ลงบน ลงบน
ไซบีเรียขี้อ้อนจริงๆ ครับ ลงไม่ได้ อยากให้อุ้ม โอ้
อุ้ม
ยิงมีด้วยครับ มาเร็ว
บน ลงบน
มา ลงมา
ลง
ลงมาเร็ว มาเร็ว เข้าเฮือนเร็ว
ลงมานั่ง
เข้าบ้านเร็ว เข้าบ้านเร็ว เร็ว ดึกแล้ว เร็ว
ก่อนบน
ไม่คอยแล้ว เร็วเร็วเร็ว
เร็ว เร็ว ลงมานั่ง
ไม่คอยแล้วนะ เข้าบ้านก่อนนะ เร็วเร็วเร็วสิ เหนียว
นั่นน่ะ
เข้าบ้านเร็ว
นั่นน่ะ
โอ้โห สวนเสย
มา มา เอามือมา มือมา
ไหนครับ ไซบีเรียครับ
มือ
อยากให้อุ้มก่อน มาเร็ว มาเร็ว เร็วข้าวเหนียวเร็ว มาเร็ว มาเร็ว ข้าวเหนียว มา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 
เอานี่กิน
อุ้มเร็วมาอุ้มอุ้มอุ้มเร็วเกาะเกาะเกาะมาเร็ว เกาะมาเกาะมาเร็วเกาะแม่แล้วเร็ว
เกาะมา
เกาะมาเร็ว
ให้เกาะบ่ได้อุ้ม
มาให้เกาะมาเร็ว
ให้เกาะนี่
เกาะเลยเกาะเลยเออเกาะมาเร็ว
เกาะ
งั้นเข้าบ้านไม่ได้นะ
ไปอีก บ่ได้กัดมือ
มาเร็วเหนียวเอ้ย เหนียว เหนียวมาเร็ว
เกาะมือ
เหนียว
มี เกาะ
ไม่ได้ให้กัดแขน เกาะมาดิ
เกาะ อย่ากัด โอ้ย
ทำอะไรไม่ได้แล้วต้องลง เดี๋ยวโดนทำโทษนะ
ทำมือเสือ บ่ได้ให้กัด ทำเสือเออนะ
มา
จับ บ่ได้ให้กัด ให้เกาะ เออนั่นล่ะ
มาเร็ว
เบื้องมัน
4 นาทีแล้วนะ
อุ้มนะนี่
นี่ครับไซบีเรีย ลงรถไม่เป็นต้องให้อุ้มครับ ต้องเอาใจนะครับ หยุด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 พอเลยพอเลยเข้าเฮือนเร็ว มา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 เข้าบ้าน เบรกเบรกเบรก ไปแล้วครับ ลงได้เข้าบ้านแล้วครับ มาแล้วครับ รอบสอง มาเร็วเหนียว เฮ้ย